โต๊ะกังเซ็นจูรี่ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวยค่ะ วันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตแหวนน้ำหนัก 1 บาทให้ได้ชมกันนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยมีลวดลายแบบไหนบ้างนะคะ แบบงานสไตล์ลายแรกค่ะ ก็จะเป็นงานแหวนเกี้ยงปอกมีดนั่นเองค่ะ แหวนเกี้ยงของเรานะคะจะมี 2 แบบนะคะ ก็คือจะมีเป็นหน้ากลมนะคะ แบบปอกมีด แล้วก็เป็นหน้าเหลี่ยมนะคะ แบบเหลี่ยมนะคะ แบบลวดลายงานหัวโปร่งนะคะ ก็จะมีเป็นงานหัวโปร่งรูปหัวใจค่ะ งานหัวโปร่งลายมังกร แล้วก็เป็นงานเหลี่ยมมังกรงานฉลุนะคะ งานทรงกลมโดนัทนะคะ ก็จะมีเป็นงานแหวนกิฟต์ค่ะ แล้วก็จะเป็นงานแบบตันนะคะ จิกลวดลายนิดนึงค่ะ งานแบบลวดลายขึ้นรูปนะคะ ก็จะมีทั้งเป็นงานลายแหวนพญานาคค่ะ ขึ้นรูปเป็นลายมังกร แล้วก็จะมีเป็นรูปลายนกแก้วนะคะ งานประดับฝังพลอยนะคะ ชุดแรกค่ะจะเป็นงานพลอยขาวนะคะ จะมีทั้งเป็นงานลายใบมะกอกนะคะ ฝังเพชรค่ะ เป็นงานลายเกือกม้าค่ะ มีเป็นงานลายมังกรนะคะ แล้วก็จะมีเป็นงานวังกรกลมนะคะ เพชรเม็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็จะมีงานเม็ดเดี่ยวด้านล่างค่ะ งานฝังพลอยพลอยขาวแบบเหลี่ยมสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ก็จะมีทั้งเป็นงานเม็ดเดี่ยวค่ะ แล้วก็จะมีเป็นงานเพชรล้อมนะคะ แบบงานสุดท้ายค่ะ เป็นงานประดับพลอยแท้นะคะ เป็นงานพลอยเนื้ออ่อนค่ะพลอยแดงนะคะ วงแรกนะคะก็จะเป็นงานพลอยเนื้ออ่อนพลอยแดงล้อมด้วยพลอยขาวนะคะ งานจะเป็นงานทรงเหลี่ยมของคุณผู้ชายนิดนึงนะคะ แล้วก็ส่วนอีกวงนึงค่ะ แหวนนะคะจะเป็นพลอยแดงตรงกลางเม็ดเดี่ยวเลยนะคะ ด้านข้างจะเป็นงานฉลุลวดลายองค์ หลวงปู่ทวดนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการชมแบบไหนเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากสอบถามขนาดไซส์นิ้วนะคะ ก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ inbox ของเรานะคะก็จะมีทั้งทาง Facebook นะคะ ทาง LINE ค่ะ ทาง TikTok YouTube ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะ